ตาย
เฮ้ย มันหัวกี่นัดตายวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูยิงรัวกูกดรัวแหละ เอายัง เฮ้ย นี่
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันถึกจังวะอีบิกอะ
อ่าแม่งเล่นเหลี่ยมมันเล่นเหลี่ยมมันเล่นเหลี่ยมครับทุกคนมันเอามันเอาปืน
ทำไมมัน
Legend มายิงผมกูก็ว่าทำไมแม่ง ทำไม เอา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 ตาย
เฮ้ย กูเล่นไม่เป็นอะสเต็ปแบบเนี้ย
กูก็เล่นไม่เป็น เอาปืนอะไรมาอีกล่ะนานจังอะ ตรงนี้เลย นอน เอายัง เอาเอาเอานี่ไงได้หมื่นฟรี <laughs> ได้หมื่นฟรี <laughs> ได้หมื่นฟรีครับทุกคน มันเอาปืนหมื่นมายิงผมดู ดูมันทำดูมันทำ มันทำโอเคครับผมก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะ ByFlukeZo นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกมของ Infestation Fantasy เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมอีกแล้วนะครับซึ่งเพื่อนผมมันก็ขอแก้มือนะครับจากคลิปที่แล้วนะที่มันหัวร้อนแล้วมันออกดิสไปนะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้มันจะมาท้าเซตอะไรเราเล่นนะครับก็ไปดูเลยปะ โอเคครับแล้วก็เข้ามาแล้วมา เฮียผมยังไม่ติด เฮ้ยแม็กหมด ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ ฝีมือกูตก โอ้ยเฮียไม่น่าวัด วัดไทยทำด้วยอิฐวัดอังกฤษทำด้วยปูน โอเคครับเรามาตาที่สอง เมื่อกี้แม่งไม่น่าวัดเลย มาเลย เฮ้ยแม่งปาด อันนี้เล่นเป็นนะเล่นปาดนะ
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ love you จากแม็กอยู่ อะดี เฮ้ยแม็กหมดอีกแล้ว
อุ้ยเกือบตายนะเกือบตายนะเกือบตายนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮียแม่งคมหัวกูจังวะ <laughs> กูแพ้แม่งสองตาแล้วอีปิกกูว่ามันไปฝึกมาแน่นอนเลยกูว่ามันไปฝึกมา
เมื่อกี้อะไร กูไม่ค่อยได้เล่นมึงก็รู้
เออช่วงช่วงกูไปเล่น Free Fire นี่มึงไปแอบฝึกมาแน่นอน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูทำกันบ้านมึงทำเสร็จด้วยมึงเข้าบ้านมึงมาเปิดคอมเนี่ย
จริงว่า
เมื่อวานคอมก็ดับก็รู้อยู่เปิดน้ำอุ่นทีดับทั้งบ้านเลย
<laughs> เปิดน้ำอุ่นที่ดับลงว่าน
มันกินไฟ เอาไปไหนอะ
จัดของอยู่ใจเย็น มาตาที่สาม
เป็นไรชอบตั้งบังเกอร์วะ
เออ ตั้งดิไม่ตั้งมึงก็ยิงกูดิเมื่อกี้มันยิงทะลุ เฮ้ย <laughs> เอาแม่งมาทางนี้ไอเวน กูซุนก่อนด้วย เฮ้ยแม็กหมด กูซุนให้ด้วย
ว้ายไม่โดนหัวเลยว้ายไม่โดนหัวเลย
กูซุนด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งบังเกอร์แม่ง
นี่ไง นี่ไงโดนเนี่ย
โดนสองไปเด็กสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
วู้ กูซุนให้ด้วย เออแม่งปาดอีกอะ เฮ้ย
โอ้ยเติมแม็กยากที่หายเลย โดนนะโดนหัวนะหัวนะหัวนะ
หัวสอง
ไม่ตายทำไม
ไอ้เหี้ยไม่ตาย หัวสองอีกแหละ
หัวสองเหี้ยแหละมั่ว
หัวสองเมื่อกี้ขึ้นแดงสองครั้ง เนี่ยหัวหนึ่งหัวสอง
หัวสองกูก็ตายดิกูไม่ได้ปั๊มยาเลย
มันไม่ตาย มึงไปดูในคลิปกูดิ โอ้ เฮ้ย
มึงอยากขยันตั้งบังเกอร์ดิไอ้เวน
ตั้งหลบมึงไงมึงชอบเดินมาประชิดตัวกู เดินมาประชิดตัวกูก็ยิงไม่โดน
อุ้ยหัวสองปั๊มยาทันเนี่ยเวนอะ หัวหนึ่ง
โอ้ยปวดนิ้ว โอ้
หัวสองหัวหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้หัวหนึ่ง ไม่ได้
หัวหนึ่งหัวสองหัวสอง หัวหนึ่ง เกือบตายนะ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 
โอ้ เชี่ย ดีนะปั๊มยาทันเฮียมือมือไว โอ้โดนหัวสองเมตรไม่ตาย
อุ้ย
ทำไมมันตึงจังวะคลิปนี้ ตาย
อาฮ่ากูไม่ได้ปั๊มเลือดเลย
โอ้ ย ให้กูพักมือสักที โอ้ยปวดนิ้ว
เห็นมันตึงแหละยอมแพ้ไปงั้นแหละ
ปวดนิ้วอ่ะโอ้เข้ามาทำไมเจ็ดร้อยเนี่ย
กูบอกแล้วกูมาโคตรเยอะอะ รีเจนมารีเจนดีกว่า
มาดิ โอเคครับตอนนี้เราก็เจอรีเจนใหม่กันนะครับ ซึ่งลูกซองผมก็ไม่ค่อยจะถนัดนะ แต่เมื่อกี้ตึงมาก ตึงจัดประหยัดจริง เริ่มยัง
เอาเลย
อุ๊ย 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 เอ้าทำไมวิ่งทะลุโลกกู ไม่ถือปืน มาดิ เฮ้ย ลากู <coughs> เติมแม็กก่อนแล้วกัน เฮ้ย อุ๊ย
ทำไมกูไม่คมเลยวะ
กูไม่รู้ กูว่าเล่นรีเจนไม่ค่อยเป็น
แป๊บนึง
เอา ไอ้เฮียนี่เล่นหลบตู้ เล่นเหลี่ยม เวอร์ ตั้งโลไม่ได้ หัวสี่ ไอ้เหี้ยหัวสี่ไม่ตาย
ตาย
ตายที่ไหนอะเมื่อกี้สี่นัดไม่ตาย แล้วก็ซ้ำตัวอีก เซตนี่แม่งก็ลุงหลัง
กูเบื่อคนหนีว่ะ มันไม่ได้จุกเลยมันหนีแล้วน่ะ
อุ๊ย เกือบตาย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เขาไปแกเขาไปเล่นไหนกันแล้ววะ
นี่ อุ๊ย เข้าหัว
โหหลายนัดอยู่หลายนัดอยู่ปืนหมื่นอ่ะหลายนัดอยู่
มาดิ อุ้ย มืด โลแตกแล้วกูมองไม่เห็นทาง ไม่ตาย ทุกคนงง กูก็งง ทำไมมันไม่ตาย
เจ็บอยู่ เจ็บอยู่เจ็บอยู่ โอ้ถ้ากูโดนนะ นี่ไงกูรู้แล้วกูรู้สูตรแล้ว
โอ้ หัวสองนัดไม่ตาย
กูรู้สูตรมันไม่ตายอยู่แล้วหัวสองนัดอะ บางทีก็ไม่อยากคิดว่าทำให้
โอเคครับ ตอนนี้มันก็จะท้าผมอีพิกนอนยิงนะครับ ก็ปวดตูดแล้วตอนนี้นั่งนาน ปวดมือด้วย
ไปตรงนู้นดิข้างนอกบังเกอร์อะ
ตรงนี้ดิ
เอาบังเกอร์มา
อ่ะ
ผมมาเกินนี้ด้วย พ่อของเปล่า
เอาก็นอนยิง เอายัง เอ้ย นี่
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันถึกจังวะอีบิกอะ
อ่า แม่งเล่นเหลี่ยมมันเล่นเหลี่ยมมันเล่นเหลี่ยมครับทุกคนมันเอามันเอาปืน
ทำไมมัน
Legend มายิงผมกูก็ว่าทำไมแม่ง
ทำไมมันถึกจังอะ
กูก็ว่าทำไมกูเลือดลดไวจังไอเวนแม่งเอาปืน Legend มายิงกู
เออมันถึกจัง
ไอ้นี่เล่นเหลี่ยมนะหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมกับเพื่อนกับฝูง
เอากูจะคืนอยู่แล้วไง ปืนอะ
โอ้มา ครับคนดูตอนนี้เราจะชนะไหมครับเรามาดูกัน นะ อุ๊ยไอ้เหี้ยกับตาย ดีนะยาปั๊มทัน โอ้ เอ้ย <laughs> ออกไปปาดออกปาดออกปาด
อืมกูรู้แล้ว
มันเรียกว่าปาดน้อง ดักไว้ก่อน เฮ้ย
อื
<laughs> เกือบตาย
ม กูรู้อยู่เกือบตายหลายรอบด้วยมึงอ่ะ
เกือบนะ
เฮ้ยเกือบตาย
เอ้ย
เกือบตายกันนะเกือบตายกันนะ
เออมันดีว่ะ
เฮ้ย กดผิด
โอ้ ทำไมครับ เอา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 ตาย
เฮ้ย กูเล่นไม่เป็นอะสเต็ปแบบเนี้ย
กูก็เล่นไม่เป็น อันนี้กูเล่นมั่วๆนั่นแหละ
ถ้าอีบิกนอนข้างนอกแล้วได้อยู่ไอ้เหี้ย
อ่า <laughs> เดี๋ยวมึงเหลี่ยมกูอีก
ข้างในมันข้างในมันงงอ่ะ
เอาปืนอะไรมาอีกล่ะ นานจังอะ ตรงนี้เลย นอน เอายัง อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงได้หมื่นฟรี <laughs> ได้หมื่นฟรี <laughs> ได้หมื่นฟรีครับทุกคน มันเอาปืนหมื่นมายิงผมดู ดูมันทำดูมันทำ มันเอาปืนหมื่นมายิงผม
คุยหมดขังแล้วเนี่ย
ไอ้นี่เหลี่ยมนะ
เอามันคิดมาดมันคิดมาดไงซานตาคลอสอะซานตาคลอส
เออ เออมันเหลี่ยมจริงๆนะไอ้นี่
ไม่มันมันมันซานตาคลอส
นอนดิ มาลี
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
อ่า
รอยาก่อน
อ่ะ อ่ะยัง
หนึ่งสองสาม
อ่ะ โอ้โห ตาย <gasps> ยาดีเลย กดยาไม่ทัน มาคนดูครับผม ตอนนี้ก็ตาสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแล้ว ซึ่งตอนนี้มันเวลาจะตีหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> อัดคลิปแม่งดึกเกิน อ่ะ ตอนนี้ตาสุดท้ายนะ นอนยิงเหมือนเดิม อยากเกรียนกูจะ ยิ่งชอบเกรียนกู นอนดิ อ่ะ เอาเลย นี่อ่ะ ตาย <laughs> ไม่เอาซองรีเจนตบผมอีกแล้วคนดู โอ้โห
มันโปรครับ มันโปร
เออผมไม่ได้
มันไม่ตายอ่ะ
ผมไม่ได้โปรนะ
มันโปร
คนดูก็ดูได้นะครับ เมื่อกี้ผมก็โดนยิงตายนะครับ ก็โอเคครับ ผมก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับ
มันโปร <chuckles>
ก็อย่าลืมกดไลค์
ของกูหมดคลังแล้
กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
วไอ้เหี้ย ของ กูหมดคลังแล้ว
เจอใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วไว้เจอกัน
ของหมดคลังแล้ว <chuckles>
โอ้โห เล่นจนของเพื่อนผมหมดคลังอ่ะ ก็คิดดู แม่งอย่างโหด ก็ผมไปแล้ว
ไอ้ฟลุก
ไว้เจอกัน
โอ้ยเหี้ย